โอเคขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆชาว ArenaBreakout กันทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเช่นเคยคำของ December กันนั่นเอง โอเคครับ เนื้อหาในวันนี้เนี่ยผมจะมาสรุปย่อๆ หรือว่ามาแปลให้เพื่อนๆฟังกันดูนะครับว่าสถานการณ์ในซีซั่น5เนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างในคลิปนี้นะ
HQ here. Report enemy positions and numbers.
It's a massive airstrike.
The 2nd Brigade won't hold.
จากสถานการณ์ในคลิปวิดีโอนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยพื้นที่ไร่ตอนใต้เนี่ยถูกโจมตีโดยกลุ่มไม่ข้ามฝ่าย แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปจำนวนมากเลยนะครับ ก็คือเป็นเหล่าทหารของเอแจกนั่นเองนะ
They're coming in from the Southeast Railway and the Southern Plains.
Get ready. They could attack any time.
Numbers unknown.
Pull the patrol out.
We got heavy firepower.
ตอนนี้เราจะไปฟังเนื้อหากันต่อเนี่ยเรามาดูรูปนี้กันเลยนะครับว่าเหมือนหน่วยทหารของเอแจกเนี่ยกำลังขนของไปที่ไหนสักที่หนึ่งนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นเอแจ็คก็สั่งลูกน้องไปในพื้นที่ตอนใต้นั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะกดดูกันต่อนะ ผมอยากให้แยกเป็นไทม์ไลน์ก่อนนะครับ คือไทม์ไลน์ต่อไปเนี่ยจะเป็นทีมที่ไม่ข้ามฝ่ายที่ไม่ใช่ฝั่งของเอแจ็คนั่นเองนะครับ
Abyss in position. Standing by.
Kayla coming in. Proceed as planned. Hecate?
ตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ไร่เนี่ยเหมือนจะมีกองกำลังไม่ข้ามฝ่ายมานั่นเองนะครับ กองกำลังไม่ข้ามฝ่ายนี้มีชื่อว่าเฮคาตี้นั่นเองนะครับ หรือว่ามีหัวหน้าหน่วยเป็นผู้หญิงผมสั้นถือปืนแล้วก็เอวลอยนะ บอกเลยว่าโคตรเซ็กซี่เลยนะครับเพื่อนๆ เธอมีชื่อว่าเคล่านั่นเอง ครับ
You know what to do.
Got it. Roger.
New guy? Haven't seen you before.
Thanks, yeah. Just got back from the armory. Boss says the tensions are high.
ถ้าเพื่อนๆลองดูจากในรูปนะครับ ทีมของ เอแจกเนี่ยน่าจะถอยทัพไปที่ไหนสักที่หนึ่งของเมืองคาโบนาแล้วนะ แต่พวกเขาเองยังทิ้งกองกำลังเสริมไว้ตรงโมเกลอยู่นั่นเองครับผม ก็อย่าลืมว่าก่อนหน้านี้เอแจกมีการพูดบอกว่าส่งกำลังเสริมออกไปนั่นเองครับผม ก่อนที่เราจะไปดูวิดีโอกันต่อนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยลองอ่านซับกันดูก่อนนะ หรือว่าใครอ่านซับไม่ออกไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะครับครับที่ผมให้เพื่อนๆอ่านกันเนี่ยก็คือว่าในตอนนี้เนี่ยมีทหารสองนายกำลังพูดคุยกันนั่นเองนะครับตัวเขาคนหนึ่งบอกว่าตัวเขาเพิ่งกลับมาจากคลังแสงและอาจจะมีสงครามเร็วๆนี้นั่นเอง
War might be coming.
Those southern losers, they can kiss.
Incoming! Incoming! Get down! Quick! Stay down! Get down! Great Trade under attack! Repeat! The Great Trade Center is under attack!
จากสถานการณ์ในคลิปในตอนนี้นะครับหน่วยกำลังไม่ทราบฝ่ายหรือว่าหน่วยของเคล่าเนี่ยกำลังบุกโจมตีโมเกลอยู่นั่นเองนะ
Grain trade under attack! Repeat, the Grain Trade Center is under attack!
ขบวนของเอแจ็คคนหนึ่งเนี่ยได้รายงานเข้าไปในวิทยุว่าพวกของเขาเนี่ยถูกโจมตีครับแต่สีหน้าที่นิ่งเฉยของเอแจ็คและรายการตอบกับวิทยุตัวเอแจ็คเองก็ได้ออกคำสั่งขนอาวุธไปยังคลังแสงต่อ
Shots fired on the first floor. Back them up. Yes, sir.
ผ่านมาสักระยะหนึ่งหน่วยทหารของเอแจ็คก็ยังคงเป็นกำลังใกล้ๆกับโกโมเกลชั้นล่างอยู่นั่นเองนะครับ หลังจากที่เคล่าสั่งหาทหารป้อมปืนไปนะครับก็เลยสั่งให้กำลังพลเนี่ยเข้าไปอย่างรวดเร็วเลยนะ
Sir, it's Abyss.
Where's Ajax?
Ajax wanted to tell you.
หลังจากที่เจแว่นสั่งหาอีกคนหนึ่งไปแล้วนะครับเขาก็เลยไปถามสมุนอีกคนหนึ่งว่าเอแจ็คอยู่ที่ไหนนั่นเองนะแต่ถ้าคนนี้ตอบว่าอยู่ในใจผมได้ไหมครับ
Hecate and your little abyss assholes. I know you're listening. You could not take the armory last time, and you will not take it today. So please, be my The God will treat you well.
หลังจากนั้นก็มีเสียงดังมาจากวิทยุตัวสมุนของเอแจ็คนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเฮคาตี้เธอได้ยินหรือเปล่าไอพิสตัวน้อยของฉัน ฉันรู้ว่าเธอได้ยินอยู่นะ หลังจากนั้นภาพก็ตัดไปที่หน่วยของเคล่ากำลังยึดพื้นที่ไร่อยู่นั่นเองนะ บอกเลยว่าฉากนี้อลังการมากเลยนะครับ ในส่วนของซีซั่น5นั่นเองนะซีซั่น5เราเนี่ยจะเจอในส่วนของพื้นที่เหมือง แล้วก็บอสใหม่ในแบบพื้นที่ไร่นั่นเองนะครับ ขยายความกันหน่อยนะครับว่าทำไมตัวเอแจกกับลูกน้องคนอื่นๆเนี่ยถอยทัพไปคลังแสงนะ ดูง่ายๆจากรูปภาพนี้เนี่ยผมเปรียบเทียบให้ดูเลยกันนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะนะ ก็คือว่าฝั่งด้านซ้ายเนี่ยเป็นสมุนของ เอแจกเนี่ยจะใช้เป็นปืนระดับ AK ซึ่งอุปกรณ์แต่งอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีเลยนะครับส่วนชุดเกราะและก็หมวกเนี่ยค่อนข้างล้าสมัยมากเป็นค่าเลเวล3มันเองนะส่วนกันมาด้านขวาของสมุนของเคล่าเนี่ยปืนติด M4 ติดลิงติดเลเซอร์อะไรเรียบร้อยเลยนะ ส่วนหมวกเองเนี่ยติดกระจกด้วยนะ แล้วเป็นหมวกเลเวล4ด้วยนะครับ ชุดเกราะเองเนี่ยก็เป็นชุดเกราะสายโยมบาเลเวล3เช่นกันนะ เอแจ็คก็เลยน่าจะไปหาเรือนัวเพื่ออัปเกรดอาวุธต่างๆนั่นเองนะครับ มันบันบื้อเราอะพื้นที่ไรอะฮะมันบันบื้อเราอะเอแจ็คฮะแมมจองเขาเงียบไปตายโอ่งแล้วดิ ป้ากูตกงานเราดิเหยียดแมมไม่มีใครมาเลย